กราบเรียนรองศาสตราจารย์ประภาพัฒน์นิยมประธานในพิธีและคณะครูทุกท่านและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวรุ่งอรุณทุกคนครับ ก่อนอื่นขออนุญาตกล่าวก่อนว่าผมรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้มารับมอบประกาศนียบัตรและได้เป็นตัวแทนพูดในวันนี้ครับ ตลอดระยะเวลาประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมาที่ผมได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรในการเข้าแถวเคารพธงชาติผมได้ประโยชน์มากมายจากการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เช่นความกล้าพูดกล้าแสดงออกการกล้าเป็นผู้นำที่ดีและรวมถึงทักษะในการพูดด้วยครับ การฝึกในจุดนี้ทำให้ผมได้ประโยชน์หลายสิ่งแต่หนึ่งในสิ่งนั้นก็คือการฝึกฝนจิตใจครับฝึกฝนจิตใจให้มีความกล้าหาญท่ามกลางสายตาอันมากมายที่กำลังมองเราอยู่ทุกคนลองจินตนาการผมตามผมดูนะครับสมมุติว่าเราเป็นคนที่ทำหน้าที่อยู่ตำแหน่งของผมและมีสายตานับร้อยที่กำลังมองเราอยู่ขณะที่เรากำลังสั่งทุกคนให้จัดแถวเพื่อให้คนที่คุยได้หยุดและรู้สึกตัวเราจะรู้สึกอย่างไรเมื่อมีบางคนแสดงสีหน้าที่ไม่พอใจบางคนที่ยังยุกยิกไปยุกยิกมาหรือบางคนที่คุยกับเพื่อนไม่ยอมหยุดเหมือนไม่ได้เจอกันมาเป็นปีทั้งที่เมื่อวานเพิ่งเจอกัน ถ้าคุณมาอยู่ในตำแหน่งของผมจะรับรู้สึกถึงความรู้สึกเหล่านั้นได้ดีเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญและจะได้จากการทำงานนี้คือความอดทนครับความอดทนต่อคนกลุ่มต่างๆที่เราได้กล่าวไปข้างต้นและยังได้ฝึกการปล่อยวางถึงความคิดและสีหน้าของคนที่กำลังมองมาทางเราด้วยความไม่พอใจ เพราะเราจะสามารถรับรู้ได้อย่างเป็นธรรมดาในใจเราว่าที่เราต้องสั่งจัดแถวนานๆแบบนี้ก็เพื่อให้ทุกคนเงียบและสามารถดำเนินกิจกรรมต่อไปได้ครับ ในการทำงานเพื่อส่วนรวมต้องอาศัยการเสียสละต้องมาโรงเรียนให้ทันเวลาในขณะที่หลายคนยังเล่นกับเพื่อนขณะที่บางคนยังรีบทำการบ้านให้ทันส่งครูหรือแม้กระทั่งขณะที่บางคนกำลังรับประทานข้าวเช้า คำถามที่เกิดขึ้นคือเราจะยอมเสียเวลา ขออภัยครับเราจะยอมเสียสละเวลาเหล่านี้ได้หรือไม่เพื่อมาเตรียมการก่อนคนอื่น จุดเริ่มต้นของการทำอาสาสมัครนี้เกิดขึ้นเพียงเพราะคำพูดของพี่คนหนึ่งซึ่งทำให้ผมมีทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อประมาณ 3 ปีก่อนผมได้คุยกับรุ่นพี่ท่านหนึ่งเขาบอกผมว่าการทำงานนี้นะเป็นการทำงานที่ไม่ได้หวังเพื่อจะได้รับผลตอบแทนจากทั้งโรงเรียนหรือจากใครๆทั้งนั้นแต่หากเรามองว่าเราต้องได้ผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งจากการทำงานนี้มันอาจจะกลายเป็นภาระไปแต่เราคงจะไม่ได้ประโยชน์จากมันเท่าที่ควรแต่หลายคนก็ ควรจะมองภาพไปอีกมุมหนึ่งว่าเหมือนคนเราอยู่ในสังคมสังคมหนึ่ง สังคมสังคมนั้นให้อะไรเราตั้งมากมาย สังคมนั้นทำให้เรามีวันนี้ เช่นเดียวกับที่นี่สังคม Roong Aroon ที่ให้ทั้งการศึกษาจากการลงมือ การลงแรงไปเข้าใจมันจริงๆ สังคมที่ให้ทั้งเพื่อนดีๆมากมาย สังคมที่ให้ทั้งพี่ๆน้องๆอยู่กันอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง สังคมที่สามารถเข้าถึงคุณครูได้ง่าย หากเรามีเรื่องอะไรที่ยังไม่เข้าใจ สังคมที่มีครูเป็นเหมือนพ่อแม่ คอยสามารถปรึกษาได้ทุกสิ่ง ไม่ว่าเราจะหนักใจเรื่องใดมาก็ตาม ผมอยากบอกทุกคนว่าในเมื่อสังคมให้อะไรเรามากมายขนาดนี้ แล้วตัวเราล่ะทำอะไรตอบแทนสังคมบ้างแล้วหรือยัง ผมพูดอย่างนี้มันอาจจะดูยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะทำมันได้ แต่แท้จริงแล้วการตอบแทนสังคมมันกลับทำได้หลายทางไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่เล็กๆง่ายๆ เช่นเจอเศษขยะหล่นอยู่ก็ช่วยกันเก็บขึ้นมาใส่ถัง หรือเวลาเจอครูหรือผู้ใหญ่ก็เดินถือของ เขาเดินถือของมาเราก็เขาก็ช่วยเขาถือ หรือแม้กระทั่งเรื่องที่ง่ายๆที่สุด เช่นเวลาที่เดินผ่านครูหรือรุ่นพี่ก็ทักทายสวัสดี ผมว่าอันนี้ดีมากเลย เพราะจากประสบการณ์ของผม เวลามีเพื่อนๆหรือรุ่นน้องมาสวัสดีทักทาย ก็ทำให้รู้สึกเป็นกันเอง รู้สึกอบอุ่นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ที่ไม่ใช่ใครไม่รู้จักกันเดินผ่านไปมาหน้าตาเฉย และผมก็คิดว่าทุกคนคงรู้สึกเหมือนกัน รู้สึกถึงความสุขที่ได้เป็นผู้ให้ แต่ผมก็ยังเชื่อว่าในวันหนึ่ง ทุกคนก็จะได้ค้นพบถึงความสุข ความสุขที่ได้จากการเป็นผู้ให้ ความสุขนั้นมันจะทำให้เรารู้สึกดียิ่งกว่าความสุขจากการเป็นผู้รับอย่างเดียว ทั้งชีวิตของพวกเรานี้ได้เป็นผู้รับมาตั้งมากมาย ผมว่าอาจถึงเวลาแล้วที่เราต้องฝึกเป็นผู้ให้บ้าง เพราะเมื่อเราต้องการจะรับสิ่งใดๆจากใครๆ เราก็ต้องเริ่มจากการให้สิ่งนั้นๆกับผู้อื่นก่อน ยิ่งให้มากก็ยิ่งได้รับมาก เช่นเดียวกับความสุขและทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้ ดังนั้นผมจึงอยากเชิญทุกคนมาเป็นผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มาร่วมกันมอบสิ่งดีๆ ให้กับสังคมนี้ เพราะผมเชื่อว่าการเป็นผู้ให้ย่อมมีความสุขมากกว่าการเป็นผู้รับอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณครับ